สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันค่ะ เผยเคล็ดลับกินขมิ้นชันแค่กินให้ถูกเวลาบำรุงให้ตรงจุดสรรพคุณสูงมาก ขมิ้นชันมีสรรพคุณมากและมีงานวิจัยทั้งในและนอกประเทศมีผลการพิสูจน์สรรพคุณของขมิ้นชันตามการใช้แบบโบราณ แต่ก็พบว่าแม้จะมีสรรพคุณสูงเพียงใดหากทานได้ไม่ตรงเวลาก็ไม่ได้ผลจึงสามารถกล่าวได้ว่าช่วงเวลาในการกินขมิ้นชันก็สำคัญนั่นเองค่ะ งานวิจัยของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรระบุถึงการทานขมิ้นชันให้ได้ประโยชน์สูงสุดเมื่อกินตามเวลาและตรงจุดตรงปัญหาขมิ้นชันมีประโยชน์และสรรพคุณหลายประการกินขมิ้นชันตามเวลาต่อไปนี้จะได้ประโยชน์โดยตรงค่ะ เวลา 3 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาช่วยบำรุงปอดช่วยทำให้ปอดแข็งแรงช่วยเรื่องภูมิแพ้ของจมูกที่หายใจไม่สะดวกและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ผิว เวลา 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาช่วยแก้ปัญหาลำไส้ใหญ่ ถ้าเคยกินยาถ่ายมาเป็นเวลานานให้กินขมิ้นชันเวลานี้ขมิ้นชันจะฟื้นฟูปลายประสาทของลำไส้ใหญ่แต่ต้องกินเป็นประจำ ถึงจะทำให้ลำไส้ใหญ่บีบรัดตัวเพื่อขับถ่ายอย่างปกติแก้ปัญหาลำไส้ใหญ่กลืนลำไส้เล็กหรือลำไส้ใหญ่มีปัญหาถ่ายมากเกินไปหรือถ่ายน้อยเกินไป ถ้าลำไส้ใหญ่มีปัญหาให้กินขมิ้นชันพร้อมกับสูตรโยเกิร์ตนมสดน้ำผึ้งมะนาวหรือน้ำอุ่นก็ได้ จะไปช่วยล้างผนังลำไส้ที่มีหนวดเป็นขนเล็กๆอยู่เป็นล้านๆเส้นซึ่งขนเหล่านี้มีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารเพื่อไปสร้างเม็ดเลือด ขมิ้นชันจะช่วยล้างให้สะอาดทำให้ไม่ค่อยมีขยะตกค้างจึงไม่เกิดแก๊สที่ทำให้เกิดกลิ่นตัว และไม่เป็นริดสีดวงทวารไม่เป็นมะเร็งลำไส้ เวลา 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของกระเพาะอาหารเกิดจากการกินข้าวไม่เป็นเวลาท้องอืดจุกแน่นปวดเข่าขาตึงช่วยบำรุงสมองป้องกันความจำเสื่อม เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของน้ำเหลืองเสียมีแผลที่ปากอ้วนเกินไปผอมเกินไปที่เกี่ยวกับม้าม ลดอาการของโรคเกาต์ลดอาการของเบาหวาน เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจจะช่วยบำรุงหัวใจให้แข็งแรง เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาขมิ้นชันจะไปทำงานที่ตับ แล้วตับจะส่งมาที่ปอด ส่งต่อไปยังผิว แต่ส่วนมากมาไม่ถึง เพราะกินขมิ้นชันน้อยเกินไป อวัยวะส่วนอื่นจะดึงไปใช้งานก่อน เลยมาไม่ถึงผิว จึงต้องลงขมิ้นชันทางผิวช่วยอีกทางหนึ่ง เวลา 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาช่วยดูแลหูรูดกระเพาะปัสสาวะให้แข็งแรง แก้ปัญหาเรื่องตกขาวของสตรี และควรกินน้ำกระชายเวลานี้ด้วย จะช่วยดูแลหูรูดกระเพาะปัสสาวะให้แข็งแรง ช่วงเวลานี้ควรทำให้เหงื่อออกจะดีมาก เพราะร่างกายต้องการขับสารอันตรายให้ได้มากที่สุดในเวลานี้ เวลา 17 นาฬิกาถึงก่อนนอน ถ้าทานเลยจากช่วงเวลานี้ ไปจนถึงการกินก่อนนอน ขมิ้นชัน จะไปช่วยเรื่องของความจำให้ความจำดี ตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าจะไม่ค่อยอ่อนเพลีย จะช่วยเรื่องของการขับถ่ายดีขึ้น กินขมิ้นชันมากๆ จะช่วยขับไล่ฝุ่นที่ผิว ไม่เป็นผดผื่นคันง่ายๆ และช่วยขับไขมันในตับ ถ้ากินปริมาณมากขมิ้นชัน มีวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ที่เข้าสู่ร่างกายแล้ว จะทำงานพร้อมกันทั้ง 3 ตัว จึงมีผลช่วยลดไขมันในตับ สมานแผลภายในกระเพาะอาหาร ช่วยย่อยทำความสะอาดลำไส้ เปลี่ยนไขมันให้เป็นกล้ามเนื้อ ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็งตับ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับผิว กำจัดเชื้อราที่ปนเปื้อนในอาหารที่ทานเข้าไป และสะสมในร่างกาย เตรียมก่อตัวเป็นเซลล์มะเร็ง ช่วยขับน้ำนม สำหรับสตรีหลังการคลอดบุตร ประโยชน์เยอะอย่างนี้ต้องหันมามองแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล liker.com ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ